อลงกรณ์ พลบุตร ยืนยัน ด่านโมฮานเปิดนำเข้าทุเรียนไทยปกติ ไม่ได้ปิดตามที่สื่อเสนอข่าว ขอความร่วมมือเช็คข้อมูลก่อนออกข่าวหรือแชร์ต่อ เพราะกระทบราคาทุเรียน นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และประธานคณะทำงานแก้ไขปัญหาผลไม้ล่วงหน้า ในคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ Fruit Board แถลงวันนี้ว่า ตามที่มีสื่อมวลชนบางส่วนเสนอข่าวว่า จีนปิดด่านโมฮานระงับการนำเข้าทุเรียนและผลไม้ของไทยนั้น ขอชี้แจงว่า ด่านโมฮานยังเปิดทำการเป็นปกติในการนำเข้าทุเรียนและผลไม้ของไทย และขอความร่วมมือสื่อมวลชนให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนการเสนอข่าวสารที่ไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะการแชร์ต่อในโซเชียลมีเดีย เนื่องจากข่าวสารดังกล่าวกระทบต่อราคาทุเรียนและผลไม้อื่นๆ มีบางส่วนโยงไปถึงประเด็นการเมืองระหว่างประเทศทำนองจีนกีดกันผลไม้ไทย ขอชี้แจงว่าจีนกับไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ช่วยซื้อทุเรียนและผลไม้ไทยในยามที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรง ก็ยังนำเข้าผลไม้จากไทยร่วม สองแสนล้านบาท โดยเฉพาะทุเรียนนำเข้าเกิน หนึ่งแสนล้านบาทในปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็ยังอุดหนุนนำเข้าทุเรียนและผลไม้ไทยเช่นเดิม ทั้งที่ตัวเองลำบากจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ และยังช่วยสนับสนุนให้ไทยส่งออกทุเรียนและผลไม้ โดยใช้เส้นทางรถไฟสายจีนลาวได้สำเร็จเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา เป็นการขนส่งทุเรียนเต็มขบวนรถไฟ ยี่สิบเจ็ด ตู้คอนเทนเนอร์ จำนวน ห้าร้อย ตัน จากจันทบุรีถึงแผ่นดินใหญ่จีน โดยผ่านด่านโมฮาน